ความอ้วนน่ะมีกี่เลเวล
3เลเวล
อย่างแม่นี่เลเวลไหนอะ
นี้น่าจะประมาณเลเวล1 ถ้าไม่ได้ตรวจวัดแบบละเอียดนะถ้าดูแค่เรดาร์ธรรมดามองเลเวล 1เลเวล1คือ
อืม อืมเลเวลหนึ่งเป็นยังไง
เริ่มมีไขมันสะสมตามเนื้อตัวแต่ที่สำคัญเนี่ยเขาวัดที่ค่า BMI กับค่าน้ำหนักตัวในร่างกายห้ามเกิน25อันนี้น่าจะไม่เกินหรอกอยู่ประมาณ24กว่าแต่แตะ25กับ2เนี่ยความสูงเท่าไหร่ เป็นเซนติเมตรหาร2วัดเส้นรอบสะดือ
อืม
ถ้าวัดปุ๊บมันแบบไม่ชนกันมันห่างเนี่ยนะตั้งแต่1เซนขึ้นไปนั่นคือเริ่มละ
อืม
แสดงว่านี่กำลังจะทะลุ stage 1ไปละเลเวล1อยากลดหรือไม่อยากลดล่ะ
ก็อยาก firm กว่านี้หน่อยเพราะว่าช่วงนี้ยังขี้เกียจออกกำลังกายอยู่
โอ้งั้นก็
เดี๋ยวก็จะเริ่มแล้วล่ะ
อ้วนต่อไปเดี๋ยวเริ่มเมื่อไหร่ค่อยว่ากันอันนี้ก็อ้วนไปก่อนอ้วนไป
เอาเลเวลสอง
เลเวล2เลเวล2นี่จะเริ่มมีไขมันในช่องท้องสูงกว่าปกติอันนี้เรียกว่าโรคแล้วนะไม่ได้เรียกว่าความอ้วนปกติ เขาเรียกว่าเริ่มเข้าสู่ภาวะโรคอ้วนหรือ obesity ถ้าใน stage ที่2ค่าน้ำหนักตัวต้องเลย25ขึ้นไป
อืม
26 27 28 29 30 40อะไรว่าไปอันนี้ก็คือจะอ้วนบวมทั้งตัวเยอะมากแล้วก็มีไขมันในช่องท้องสูง วัดใน ช่องท้องเนี่ยคือวัดเส้นรอบสะดือตัวเองเนี่ยคือพูดง่ายว่าเกินแน่นอน
อืม
เอาครึ่งหนึ่งของความสูงตัวเองมาวัดเส้นรอบสะดือจะไม่ผ่านบางทีก็เกินบางคน4 5 6 7 8 9 นิ้ว10 นิ้วก็มี
อืม
อันนี้เกินเยอะและที่สำคัญอ้วนกลุ่มที่2ที่ว่าเป็นโรคแล้วเนี่ย
อืม
มันจะมีภาวะไตรกลีเซอไรด์ในเลือด ไม่สมดุล ไตรกลีเซอไรด์ในเลือดให้วัดตอนไหนตอนอดอาหาร12ชั่วโมงขึ้นไปอย่างเช่นนอนหลับไปไม่กินอะไรแล้วตื่นมาตอนเช้าแล้วก็ไปเจาะเลือดที่แลบหรือที่โรงพยาบาล ถ้าผลเจาะเลือดออกมาค่าไตรกลีเซอไรด์อยู่ในเลือดยังเกิน150อันนี้แสดงว่ามีไตรกลีเซอไรด์สะสมอันนี้จะเริ่มมีภาวะดื้อต่ออินซูลินแล้ว
อืม
แล้วก็ค่าน้ำตาลในเลือดถ้ามีเบาหวานด้วยอ้วนพวกนี้บางทีมีเบาหวานมาด้วยก็คือจะมีน้ำตาลในเลือดเยอะน้ำตาลสะสม A1C เยอะ อันนี้ก็คือมีปัญหา ถ้าเกิดว่าเป็นหนักๆเยอะๆเนี่ย คือค่าไตรกลีเซอไรด์ตั้งแล้วก็ค่าเอา HDL ไขมันดีมาหารถ้ามันเกิน2เนี่ยอันนี้คือระยะที่ร่างกายกำลังย่ำแย่เขาเรียกว่า stage 2พวกนี้ภาวะดื้อมีฮอร์โมนอินซูลินหรือฮอร์โมน เกี่ยวกับการจัดการพลังงานมีปัญหา
อืม
stage 2
เอา stage สามล่ะ
stage 3นี่คือตอกฝาโลงสูงสุดเลยคือ อักเสบมากอ้วนเยอะเป็น stage 2มานานอักเสบมากจนเซลล์เกิดการกลายพันธุ์พอเซลล์ไขมันในร่างกายหรือเซลล์ต่างๆเกิดการกลายพันธุ์เนี่ยจะปล่อยสารอักเสบออกมาเยอะมากแล้วก็จะกระตุ้นการสร้างเขาเรียกว่า
อืม
fibrosis หรือผังผืดจะเกิดผังผืดรัดไขมันเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นซึ่งไขมันพวกนี้จะแข็งจะไม่ได้แบบเป็นเปลวนุ่มๆจะเป็นแข็งแน่นแล้วก็ไม่ตอบสนองต่อฮอร์โมนต่างๆที่จะมากระตุ้นให้เกิดการเผาผลาญแล้วก็ปล่อยสารอักเสบออกมาเรื่อยๆ
อืม
ซึ่งถ้า stage 3เนี่ยอันตรายของมันที่มากที่สุดคือภาวะอวัยวะล้มเหลวไขมันจะโบกจับพอกหมดที่อวัยวะพังแล้วก็เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งในเนื้อเยื่อต่างๆทั่วทั้งร่างกายเพราะสารอักเสบสูง
อ๋อก็ไปเลือกเอาแหละจะเอา stage ไหน
ก็ จะเอา stage ไหนก็เอาสัก stage หนึ่งแล้วกัน